ต้องปิดหน้ากากเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแอกปิดหน้ากาก
คุณอาเร็ว
ส้มเขียวเลยทีเดียว
บ่ซันจังไดมันหมดมันเจ็บเนาะอยากรูปปุ่นละ
ระวังมันกัดเด้อ คุณของพี่แก้ว
ก่อนให้มดแดงไป ตอนนั้นนะ
แต่ตอนประเดี๋ยวได้หน่อย แต่ตอนมันค่ะ
ช่วงนี้ก็ทำพอกินที่เหลือก็ได้ขาย
แต่มันตึงแบบนี้เลยค่ะผ่า
ถ้าได้ขี่รถจักหน่อย
ตักให้พี่นักข่าว ช่วยขึ้นมาหน่อย
ต้องให้กรรมการตัดสินนะครับ มันใส่จานเดียวเบิดเท่าไหร่
ตัวสีม่วงน่าจะเป็นของถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธร
บัวค่ะแซ่บอยู่ค่ะ ไปแดกแม่เป็นเจ้าห้องเนี่ย
มาทำกิจกรรมแหย่ไข่มดแดงแล้วก็ประกอบอาหารร่วมกันโดยใช้ ผลผลิตของศูนย์การรู้กันว่าจะเป็นพวก หอมพวกคะน้าพวกข่าตะไคร้เนี่ยเราสามารถเก็บมาประกอบอาหารได้รับประทานร่วมกันได้ครับ